ขอบคุณของขวัญนะคะ
ซี่โครงพี่น้อยไม่ต้องเร่งถึง สุด ฉันเห็นแกหนังครถยนต์
หยิบน้ำปลาให้หน่อย นครปฐมไม่มีจ้ะ
เปิดได้ เพราะว่าปีเตอร์
เกลือเร็ว
ต้อง เกอะอะไรนู่นมันจุดได้ถึงตัว
ไม่นอนเด้อครับมันไม่ใช่เวลานอน
เลยทีนี้ว่าเราจะได้ไม่กินหมัก
มันไม่ใช่เวลานอนครับมันคือเวลากินถูกต้อง เนี่ย
อืม อะไรอย่างเงี้ยที่โกงได้วันน่ะ
นอนหัวเจ้าตลอด FC จะรู้ดี น้ำปลาลงแบบคือไม่ต้องทำนะคะ น้ำปลาลงแบบว่า <laughs> ไตจอง ไตจอง อาบน้ำยังเอ่ยยังไม่อาบจ้ะทำโปรส้มจีนแล้วจะเอาหรือเปล่าล่ะถ้าจะทำน่ะมีให้อยู่แล้ว ดอกปักบุงกลางอู้ช่วยมากเฮ้ ประกาศค่ะ
ใจจะถึงหมื่นไหมคะจะได้เปิดโปร
ใช่ถ้าหัวใจถึงมือนะเราจะแบบทำโปรให้เลย น้องๆกินดึกอีกแล้วปกติ ถ้าวันไหนไม่กินอะผิดปกติ
ใครอยากได้โปรกดเลยนะคะกดหัวใจเลยจ้า
น้ำปลาลง เอาใจมามื้อนึงแต่เดี๋ยวทำโปรร่มจีนตั้งไว้ให้
เติบเตรียมจ้าอย่าดังไปจีนได้ยินก็ได้
แกรับเหลวไหมไม่รู้
มันมื้อหนึ่งแล้ว
แกรับหรือไม่ไม่รู้แต่ว่า แกไม่ได้อยู่ข้างหลัง
หมื่นพันน่ะ
เดี๋ยววนกินดึกไม่ปลื้มกะจังมันตะ
ไม่ทัน
ไม่ตันหรอกอะ หมื่นช่องแล้ว
จัดตา
เดี๋ยวดูในตะกร้าให้ก่อน ใครอยากได้ส้มเจนพิมพ์คำว่าส้มมา พิมพ์คำว่าส้มมาเลย เดี๋ยวดูให้ว่าจะเอาตะกร้าไหน ไปดูในตะกร้า ใครอยากได้ส้มจีนไปเลยในตะกร้านี่ปักให้แล้ว เดี๋ยวมา แคบกด
ขี่รถที่ใช่ปะ พี่เจน โน่ อยู่ไม่ได้แล้วนะแกป้าลินนี่มั้ย
ส้มจีนอยู่ไหนวะ
อะไร เดี๋ยวว่า
ถ้าไม่มีไหนกลัวไปเลยก็บึ้นนะ
เปลี่ยนไหนกูอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวอะไรกินเอา
กดเลยค่ะ เจนนี่รับกดค่ะ กดค่ะ ใช่เอ็นกรุงเทพสู้ตรงทุ่งไม่ได้ค่ะนี่บอกเลยบ้านเราคือที่สุด
แค่คนตั้งแต่พี่เจนได้ไหม
เร็วๆค่ะ62 440แคบกดค่ะแคบก็
นี่ตัวตัวตุงแง่วันนานนี่ล่ะ
62 PM 440
ก็ตาพี่เจนมาแต่เดี๋ยวจะมีอะไรรู้เรื่องนะ แอมได้ไหมแอมเนาะ เก็บอุ้ยเดี๋ยวมันบินนะ ตัวหลาตาทุกคนเนอะ ป้าน้อยไม่นอนที่หรอ บอกมาดีกินข้าวกินข้าว
แคบกด ปลาส้ม
ของโปรดเขาเลย
น้องงามคนเดียวปีเลยเจอแล้ว ใครคะ ได้340
ทุกคนรีบกดนะ
กดแล้วนะคะยืนยันแล้วก็อย่าลืมที่จะชำระด้วยเพราะว่าบางทีของอาจจะหมดก่อนวันที่2ก็ได้นะ
เพราะวันนี้พี่ได้ยินพี่เจนว่า เขาผลิตอีไม่ทันอ่ะเขากดกันแบบเยอะมาก
มัน บอกคนจอบไง62อ่ะ นั่นเนี่ยตะกร้าตอนนี้62ทุกคน
อย่างนั้นอย่างนั้นพี่เจนได้ยิน
440 62
เว่ง กินข้าวไปแหว่งแหว่ง เวลากินปลาเค็มหนูกินกับมือ ไม่ใช่รกปรกนั่นคือมันได้เร่ง
นี่ฝาร่ม
เดี๋ยวอยู่ในปลานี่แป๊บ รีบกดเลยทุกคนรีบกด
แก้วก็จะ62กินได้2 เดือน
มีเที่ยวล่างวะ
ที่คลาดเลยค่ะ
นี่พี่นังเลยล่างไงแต่ว่าเดี๋ยวบอกพี่เจ๊พวกก็คือพี่ไปในครัวนะเดี๋ยวมาไปล้างถ้วย
ไม่ทันค่ะ ไม่รู้ใครกดแล้วมั้งนะ ที่140ในตะกร้าทุกคน
วันนี้ทุกเนาะ
ตู้มาเบียม
ปกติทุกชุดแล้วนี่คือก็คือที่ไว้หาทริปที่เราคลิปมาอ่ะถ้าคนที่ได้แบบ คนใดนั่นเรียกว่าน้องกูปองอ่ะ
บางคนกดได้ถูกกว่าที่140อีก
ไม่น้องก็มีกูปองไง
บางคนได้ถูกกว่า440อีกนะ ในตะกร้าตอนนี้60ซอง60ซอง คุณสมบัติจมจีน
อ๋อ
นาใช้
น้องปั๊มไม่เย็ดบานเนี่ย
ซิ้วไม่ก่อยขึ้นอ๋อ
ก็เลยตัว
ซิ้วไม่ก่อยขึ้น ไม่ค่ายง่าย แล้วก็ ขึ้นแล้วปะ แล้วก็ซิ้วไม่ก่อยขึ้น ไม่ก่อยค่ายกัน เสื้อชมพูนะ เหมือนเคยเห็นลิลลี่ติดตังเลยกับวันหนังคาเนาะ ลงเครื่องที่ตังค่ะวันก่อน
อุ้ยได้ใช้เยี่ยมปูนะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองดีมากมันไม่ค่อยคายเข้าใจไหม
ลองไปเอาใคร ไม่ต้องห่วงเลยอะน้องทุกวัน เราไม่อยู่กันเนาะ อีบนนี้ทำถึงมาเราลากันนะเราไม่ได้ต้องบอกแต่พี่ต้องในกลุ่มไง จ้องน้องพามก็อยู่ในกลุ่ม
มันคือวิตามินซีเหรอ ใช่ค่ะ
ใครได้นอนดึกใครได้ขี้คายใครจะแบบว่า
อืม ต้องกิน นี่ว่างนี่ดีว่าปิ้วแต่ไรขึ้นนี่
อยากกินต้มบีเจ
ลูกนะโจ๊กไหม ล้านกับไม่จะลูก ตดในกวางตีเอ๊ะ กินวันกี่ซองอย่างน้อย วันละซองอะ อยู่แล้ว แต่ว่า บางคนกินซองซองสามซองต่อวันก็มี คือกินได้รอบมันต่อวันนั้น มันร้อยเวลากินจงกินน้ำเย็นนั่นวันนี้เลย